สวัสดีค่ะ ดิฉันพยาบาลวิชาชีพจากหอผู้ป่วยอายุรกรรมชายชั้น 5 โรงพยาบาลน่าน จะมาแนะนำอุปกรณ์และขั้นตอนของการใช้เครื่องผลิตออกซิเจน ที่ใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจ ที่จำเป็นจะต้องนำเครื่องผลิตออกซิเจนนำกลับไปใช้ต่อที่บ้านค่ะ ซึ่งเครื่องผลิตออกซิเจนจะมีขนาด 3 ลิตร 5 ลิตร และ 10 ลิตร สำหรับเครื่องผลิตออกซิเจนที่จะแนะนำจะเป็นขนาด 3 ลิตรดังนี้ค่ะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องผลิตออกซิเจน ปุ่มปรับอัตราการไหลของออกซิเจน ช่องต่อสายออกซิเจน ช่องต่อสายพ่นยา หน้าจอแสดงการตั้งเวลาปิดเครื่อง กระบอกให้ความชื้น ช่องวางกระบอกให้ความชื้น สายซิลิโคนเป็นตัวเชื่อมที่ต่อระหว่างช่องออกซิเจนและกระบอกให้ความชื้น สายให้ออกซิเจน ชุดพ่นยา และน้ำสะอาดค่ะ ขั้นตอนการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนของการเตรียมการใช้งาน อันดับแรกให้หมุนฝาเปิดกระบอกให้ความชื้นออก เติมน้ำสะอาดลงในกระบอกให้อยู่ในระดับ 2/3 ต่อไปให้หมุนฝาปิดกระบอกให้ความชื้น แล้วใส่เข้าไปในช่องวาง จากนั้นนำสายต่อจากกระบอกให้ความชื้นเข้ากับเครื่องผลิตออกซิเจน จากนั้นให้ต่อสายออกซิเจนเข้ากับทางออกของกระบอกให้ความชื้น แล้วจึงเสียบปลั๊กกดสวิตช์เปิดเครื่องทำงานได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจน ให้หมุนปรับอัตราการไหลตามคำแนะนำของแพทย์ จากนั้นให้ตรวจสอบสายว่าถูกปิดกั้น หัก พับงอหรือไม่ เมื่อตรวจสอบว่าออกซิเจนไหลดีจึงต่อสายให้ออกซิเจนเข้ากับผู้ป่วย ขั้นตอนที่ 3 การปิดเครื่องใช้งานออกซิเจน เมื่อใช้งานเสร็จให้ถอดสายให้ออกซิเจนออกจากผู้ป่วย และถอดออกจากกระบอกให้ความชื้น ถ้าไม่ต้องการใช้ออกซิเจนแล้ว ให้ปิดเครื่องและถอดปลั๊กทุกครั้งหลังการใช้งาน ขั้นตอนที่ 4 การพ่นยาด้วยเครื่องผลิตออกซิเจน อันดับแรกให้เติมยาลงในกระบอกพ่นยา โดยใช้ปริมาณยาตามแผนการรักษาของแพทย์ เสร็จแล้วประกอบชุดพ่นยา ก่อนพ่นยาต้องปรับอัตราการไหลของออกซิเจนเป็น 0 ลิตรต่อนาทีก่อนทุกครั้ง ถอดจุกปิดบนช่องพ่นยาออก จากนั้นให้ต่อสายเข้ากับช่องพ่นยา แล้วเปิดเครื่องผลิตออกซิเจน ทำการพ่นยาและรอจนกว่ายาในกระบอกจะหมด เมื่อพ่นยาเสร็จให้ปิดจุกช่องพ่นยาแล้วหมุนปิดให้แน่น สำหรับการแนะนำอุปกรณ์และขั้นตอนการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจน ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางได้ดังนี้ค่ะ